สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมคูโบต้านะครับ SR-J3 Pro นะครับ เขาไม่ขายนะครับคันนี้นะครับ รีวิวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
รีวิวรีวิว ตัวนี้ผมมาเสริมใหม่
ตัวอะไรครับ
เดี๋ยวเอากุญแจมาก่อน
แต่งมันบ่
แม่นผมเสริมใหม่อันที่ตุ่มๆมาละ
ค่อยๆย่างเด้อแฮง <laughs> รถใช้ไว้ในครัวเรือนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเติม เติมน้ำมันเกียร์นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับน็อตตรงนี้นะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น กองของเขานะครับ มันจะมีแผ่นเพจอยู่ข้างในนะครับ มันเกียร์ว่างอยู่นะ
คือบ่ขึ้นเนาะ
นี่ตรงเยียงเลยอ๋อ
ผมบ่ได้สตาร์ทดอกผมสิเอาอันนี้ขึ้น
อ๋อมันต้องสตาร์ทบ่จ๊ะ สตาร์ทติดบ่ฮือนี่ เผาหัวบ่
บ่ได้สตาร์ทโดนสิละ
มัน มันไดไดข้างเนี่ยนะแบบอีกรถคันหนึ่งเลย ต้องเผาหัวกันแบบนี้ไปแล้ว
อ๋อ ระบบตัวนี้เสียบ่
สายไฟรุดบ่จัก มันสิยกตัวนี้ขึ้นแน่นอนแม่นบ่
แม่นครับแม่น
อ๋อ
โอ้ยอย่างนี้เกลืออยู่เกลือหมุนนี่นะ
ครับ เดี๋ยวจะด่าผม
เกลือ นี่ตัวนี้ผมเห็นเสริม
เป็นยังคือเสริมครับมัน
เวลามันตกเข้าไปเขามันตกห่วงมันมาตีกับตัวนี้
อืม
เลยเสริมให้มันเออประคอง
โอ้ให้มันปัดนี้เลย
แม่นให้มันประคองห่วงเขาไปนำ
อืม มันแผ่นของรถอีหยังละแนวนี่
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ตัวนี้มาน้ำมัน
เอาตัวนี้มามันมาเสริมตัวนี้ขึ้นอ๋อยามมันเกาะขึ้นมามันปัดนี้
ผมเสริมในตัวนี้นี่ที่สม แม่นมันมันมาตีกับห่วงมัน
เขาเฮีย
เชื่อกับห่วงใส่ตาเจ้าของในเราไปน่ะ
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวเสียวเบอร์อยู่ถามให้ในขั้นนั้น ขั้นนี้ก็จะจะขาย SR-J3 Pro นะครับ รถใช้ภายในครัวเรือนนะครับ มีสองคันนะครับ คันอยู่ตรงนู้นนะครับ แท็กยังงามๆอยู่เนาะ
แท็กนะเติบอยู่ มาครับมัน
โอ้ใส่เด็กหลายปี
แท็กนะเติบอยู่
ใส่ได้มาได้ใส่นี่เนาะ
ตอนมันดังๆดังทีแรกไปเอาอยู่ศูนย์มัน
โอ้หลายมันได้ตอนนั้น
เขาไปเอาอยู่ศูนย์เลย
ตอนนั้นหลายมันได้
ผมเอาอยู่ศูนย์มาแสนเอ็ด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตอนนั้น
แม่นบ่
ดังๆตอนยังดังๆเลยกำลังดังๆเลยรถเกี่ยวนี่
ครับ
ผมไปเอามาแสนเอ็ดตัวนี้
อ๋อ
เอามากับแลนเลยใส่เลย
มีคันหนึ่งในยุทธการแสนเก่าพุ่นเนาะโอ้มาแพง
แสนเก่า
น่าจะรถ
กิโลเท่าใด จะเบิ่งกิโลตอนไปเอา เขาลักพันล่ะ ระยะชั่วโมงมันประมาณ
อ๋อมันมันเป็นรถเทิร์น แม่นบ่รถเขามาตีเทิร์นเทิร์นเอารถใหญ่นะ
น่าจะ น่า น่าจะ
เออ อาจจะประมาณนั้นถ้าถ้าว่ารถใช้ใช้งานมาแล้ว
อืม
บ่บ่ซั้นก็รถทดสอบ รถรถที่เขาเอามาไว้ให้ลูกค้าเทสนะ ปัญหาจุกจิกอยู่
ฮะ
หมายถึงว่ายามเราใช้พวก
ปัญหา
ปัญหาจุกจิกบ่ พวกโซ่นิ้วมัน ขามีขาดมีหยังอยู่บ่
บอกส่วนมากมีแต่สายพานเดินหน้าถอยหลัง
สายพานตัวใดครับ
ขออยากครับเอาตัวนี้ลงให้ผมหน่อย
อ๋อ ปลดล็อก เนี่ยเจ้าคือล็อกได้ของละคันนี่ดึงออกมาเลยหรือเขาเจ้าบ่นั่นบ่
ดึงหน่วยลงเลยมันบ่มีตัวล็อกมันเอาตัวล็อกออก
ครับ อืม
สายพานตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังคันสีขาดตัวนี้เดินหน้าถอยหลัง
อืม
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้สิเป็น ของบักลำเลียงขึ้นมา
อ๋อสายพานลำเลียง
แมน
ตัวนี้สายพานเดินหน้าถอยหลังทาทามันย่านได้ที่นี่
มีสองตัว แมน
มันเข่งเลยบ่
นี่เด้บักนี่เด้ตัวเข่งของมัน
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
อัตโนมัติเป็นเบอร์ของมันเอง
ทามันย่านนี่
มันเข่งอัตโนมัติของมันเด้
อ๋อมันเข่งเองมัน
แมน
บ่แม่นแต่อั่น อ๋อสายพานลำเลียงครับสายพานแล้วก็สายพานตัวนี้นี่
แมน สายพานตัวนี้ของตู้นวด
ของตัวนวดเนาะ
แมน
สามอย่าง
แมนตัวนี้สิบ่ค่อยมีปัญหาสายพานพวกนี้สิบ่มีปัญหา
อืม
ตัวนี้เคยเปลี่ยนเทื่อนึงแหละ เคยเปลี่ยนเทื่อนึงแหละบักนี่
ครับ
ดูเลยตัวนี้
อ๋อลูกปืนมันแตกบ่
แมนเปลี่ยนเป็นชุดเลยหกร้อยกว่าบาทแพงก็แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออ
แต่ก็เคยเปลี่ยนดูเลยจะขังได้แหละเปลี่ยน
นั่นเหลือพันกว่าบาท
เปลี่ยนตัวหนึ่ง
พันกว่าคือกัน
แมน แต่ส่วนมากที่มีสายพานนี่ละที่ขาดดู
<laughs> กองอากาศ
เฮ็ดสายพานตัวนี้กับตัวนี้แล้วอีกตัวที่สามก็ได้ตู้นวดตัวหนึ่ง
อ๋อ
จะไป
ครับ
ยกตู้นวดขึ้นจะสิเห็นอยู่ดอก
อืม เขาบ่ได้จักอันนั้นก็พอใช้ตัวตัวใดเติมน้ำมันไฮดรอลิกตัว ตัวทางหน้าเด้เนาะ
นี่แหละอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ของคือใส่
อยู่ข้างหน้า
อืม สับสนระหว่างไฮดรอลิกกับน้ำมันเกียร์น่ะ อยู่นี่อ๋อนี่มันไฮดรอลิก
นี่ไฮโดรลิกนี่เออ หมอเกียร์เขาอยู่ลุ่มพูด
เกียร์สามลิตร
นั่นนั่น
อ๋อ ตอนนั้นเพิ่นก็บ่ขายเนาะตอนนั้นเนาะ
บ่ขาย
เอาไว้ใช้เจ้าของ
ตอนมาที่แรก
<laughs>
มาที่แรกเนาะ
ครับ
ปัญหาของเพิ่น เครื่องห่อนดับ มีหยังเนาะสังเกตเบิ่งเดิน
อันนี้เขาเหรอ
แม่นเครื่องห่อนดับเครื่องห่อนดับเจ้าของกระเป๋าทำความสะอาดเครื่องห่อนดับมีหยังเนาะ
อืม
มีหยังเนาะ ลองทาย น้ำกอง
น้ำ อืม
น้ำหม้อกองทายออกอ้าวมีแต่สนิม พอทายออกปุ๊บเอา น้ำฝน
อืม
ผสมซันไล
อ่า
อืมใส่เลยแล้วก็เดินเครื่องจำมันก็ปดเป็นฟองมาปับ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 แล้วก็ ระบายออกพี่มันมีหม่องระบายอยู่ทางทางหลัง สามารถทายได้พี่พี่ทางผมพี่
อ๋อ อืม ปล่อยออก
แมน
ครับครับ
ปล่อยออก แล้วก็เปลี่ยนน้ำหม้อกองใหม่ ไหลเล่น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 
เศร้าเลยแม่นบ่
เศร้าเลย
กับ กับกรองตัวนี้เนาะกรองอากาศ
กองอากาศ อันนี้น้ำน้ำนี่พวกเอาน้ำใส่น้ำอันนั้นน้ำกันเฮา
น้ำฝนอ๋อน้ำกัน
น้ำกัน น้ำกันผสมดอเย็นจักหน่อย บ่จักหน่อยละขวดหนึ่งแหละ ผสมดอเย็น
อืม
เศร้าเลย
วิวิธีการ วิธีการแก้ความร้อนดับ
เมียนอยุด กัดสงสัยนะว่าเอ้ามันห่อนแล้วมันดับไปเองมันเครื่องห่อนแล้วดับไปเองมัน
ครับ
ก็คือเออรถเครื่องห่อนดับไปเองแสดงว่าระบายความห่อนบ่ได้ ก็เลยมาเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำ
ระบายออกจบเลย
แม่นเปลี่ยนไล่ออก
<laughs> แก้วขนาด ครับผม สุดยอดสภาพ ตัวนี้ว่าวดับมันบ่เนี่ย มอเตอร์ดับ
แม่น
อาจจะแม่นเนาะ
สักสักเช็คน้ำมันเครื่อง
ต้องเช็คน้ำมันเครื่องทั่วไป โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับ Kubota SR-J3 Pro นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง วุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ